สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปอัปเดตหลักฐานสำคัญที่ชัดเจนมาก เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมพาไปดูคลิปเนี่ยมันเป็นหลักฐานจากทางฝั่งเขมรนะ แต่มันก็บอกอะไรได้ชัดมากนะครับ เพราะว่าฝั่งเขมรเนี่ยเขาเป็นคนก่อเรื่อง เพราะฉะนั้นการที่ฝั่งเขมรนะครับได้มีการบันทึกภาพต่างๆเนี่ยมันก็แสดงเห็นได้ชัดว่ามันนั่นแหละเริ่มก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮุนมาเน็ตนะครับได้ทำการฟ้องกับศาลโลก แล้วก็ฟ้องกับประชาคมโลกว่าตัวเองนั้นถูกรังแก แล้วก็ฝ่ายไทยนั้นเริ่มก่อนในกรณีของบ้านหนองหญ้าแก้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะพาไปดูว่าสิ่งสำคัญที่มันเป็นหลักฐานสำคัญนั่นก็คือตำรวจไทยนะครับได้มีการบันทึกภาพเอาไว้ และมีความชัดเจนกว่าฝั่งเขมรเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขมรเริ่มจากการขโมยลวดหนามโอ้โหชัดมาก แล้วอย่างที่สองนะครับ จะพาไปดูคลิปที่เขมรมันเอาพระเอาเด็กมาเป็นโล่มนุษย์ด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เหตุการณ์แรกนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมได้มาจากชุมชนคนสุรินทร์นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องรับชมไปพร้อมๆกันนะ อาจจะมีช่วงเวลาที่จะต้องดูกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะ ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากชุมชนคนสุรินทร์ด้วยกันแล้วกัน ไปดูคลิปนี้ครับ นี่คือคลิปแรกที่เป็นตัวต้นๆเลยนะครับ อันนี้ไทยเป็นผู้ถ่ายไว้ได้นะ ก็คือพวกตำรวจไทยเนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็คือคลิปเหตุการณ์ที่เมื่อตำรวจเผลอนะครับ ก็ได้มีการถูกขโมยรั้วลวดหนามไปเห็นไหมฮะ ชัดมากครับ ดูอีกทีนะฮะ อันนี้แป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับ นี่ขนาดอยู่ฝั่งไทยนะ คือจริงๆพื้นที่ที่มันยืนอยู่ณเวลานี้คือฝั่งไทยทั้งหมดนะครับ เมื่อวานนี้ผมเห็นแผนที่จากพี่วาสนานานุ่วมนะครับ ที่ได้นำเสนอเอาไว้เนี่ยชัดเจนมากว่านั่นคือแผนที่ที่เป็นพื้นที่อยู่ฝั่งไทย เดี๋ยวผมพาไปดูของพี่วาสนากันแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไร อันนี้คือขณะที่โดนขโมยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ชัดเจนมากครับ แล้วทหารของเขมรไม่มีการแบบว่าเฮ้ยส่งคืนเข้าไปหรือห้ามปรามอะไรเลย ไม่มีเลยนะครับ ทหารเขมรไม่มีการพูดคุยหรือว่าบอกให้เอาคืนหรืออะไรเลยนะฮะเฉยมาก ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูของพี่วาสนานานุ่วมนิดนึงนะนะครับ อันนี้ผมขอขอบคุณข้อมูลจากพี่วาสนานานุ่วม พี่วาสนานานุ่วมก็ได้ข้อมูลมาจากกองทัพบกทันกระแสนะครับ อันนี้คือแผนที่นะครับ แผนที่เพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ธงชาติไทยอยู่ซ้ายมือ ธงชาติเขมรอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็ตรงเส้นแบ่งเขตตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีแดงก็แล้วแต่นะครับ นี่เส้นสีแดงหรือสีน้ำเงินก็แล้วแต่เนี่ยคือเส้นที่เป็นของไทยทั้งคู่ สีน้ำเงินเนี่ยไทยเราถือแผนที่1ต่อ 50,000 เขมรถือแผนที่1ต่อ 200,000 ก็จะเป็นเส้นสีแดง แต่นะครับบริเวณที่ ทางพวกเขมรเนี่ยโดนแก๊สน้ำตากับกระสุนยางเนี่ยนี่ครับมันอยู่นี่ครับ แล้วมันอยู่ในเขตไทยนี่อ่ะให้ดูแบบชัดๆเลยนี่ครับมันอยู่ในเขตไทยนะครับเนี่ยคือทางเขมรเนี่ยไม่สามารถนะครับที่จะร้องอะไรต่อมีอะไรนะครับที่เป็นการโกหกคือถ้าร้องบอกว่าไทยเริ่มใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางเนี่ยร้องได้แต่ถ้าบอกว่าอยู่บนผืนแผ่นดินอธิปไตยของทางเขมรเนี่ยไม่ใช่นะครับอันเนี้ยร้องไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยฮะอยู่ห่างจากจุดแนวชายแดนตั้งไกลคืออันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในกรณีที่เขามีการวางรั้วลวดหนามทำไมวางรั้วลวดหนามล้ำเข้ามาไกลขนาดนี้ทำไมไม่ไปอยู่ตามเขตแดนเส้นสีแดงของทางเขมรไปเลยนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะมีความสมเหตุสมผลมากกว่าแต่มาวางไว้จุดนี้เขตแดนไทยเนี่ยมันดูแล้วแบบเฮ้ยมันดูแปลกๆนะแต่ถ้าเรามองอีกนัยยะหนึ่งนะเพื่อนๆถ้าเรามองอีกในนัยยะหนึ่งก็คือว่าเป็นการล่อนะครับให้มันเข้ามาอยู่ในแดนไทยแล้วเราเองเนี่ยนะครับคนไทยหรือว่าทหารไทยตำรวจไทยเนี่ยเราสามารถที่จะใช้วิธีการต่างๆตามยุทธวิธีของเราได้หมดเลยนะครับแต่อันนี้ต้องอิงหลักสากลด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ล่อให้มันเข้ามาอยู่ในเขตไทยแล้วทำอะไรต่อมีอะไรได้นั่นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะทำตามมาตรการของไทยได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลก็ได้นะ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับทาง Army Military Force เนี่ยก็ได้เอามาลงนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราเนี่ยได้มีการต่อต้านการจราจรจากชาวเขมรนะครับโดยการใช้กระสุนยางแล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาอันนี้ภาพของทางฝั่งไทยนะครับเนี่ยมันก็ซัดไม้เข้ามาดูซิ ถ้าแบบเราป้องกันไม่ดีเป็นไงครับเราก็ต้องโดนนะครับโดนแน่ๆ 1,000,000%นะอันนี้คือการที่บอกว่าไม่มีอาวุธนะคือฮุนมาเน็ตเนี่ยได้บอกกับทางหนังสือนะครับที่มันส่งไปที่ประชาคมโลกนะครับหรือว่าออกหนังสือประกาศออกมานะครับมันบอกว่าไทยเรามีอาวุธครบมือแต่ว่าเขมรเนี่ยไม่มีอาวุธเลยอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้เพราะหลักฐานมันเห็นชัดเจนอยู่แล้วอันนี้ภาพหนึ่งภาพต่อมาที่จะให้ดูก็คือภาพที่เขมรนะครับมันเอาพระสงฆ์นะมาเป็นโล่กำบังนะครับเดี๋ยวมาดูภาพนี้นะครับอันนี้นะครับนี่นะฮะเอาพระสงฆ์เนี่ยเหมือนมาเจรจาแต่ก็ไม่หรอกครับคือพระสงฆ์เนี่ยเคยปรากฏอยู่ในคลิปของที่มีการไล่ที่ของเวียดนามมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเราเคยเห็นนะผมว่าหลายคนเคยเห็นพระเนี่ยโอ้โหยกขโยงกันไปเลยผมว่ามีหนึ่งกองร้อยพระอ่ะนะมีประมาณร้อยรูปร้อยคนจะบอกว่าร้อยคนก็ไม่ใช่นะเพราะว่าพระนี่ไม่ยุ่งทางโลกนะครับมีพระอยู่เป็นร้อยรูปร้อยคนเลยแหละนะครับที่ไปในพื้นที่นะแล้วก็มีการไปไล่พวกชาวเวียดนามอะไรอย่างนี้ที่มารุกพื้นที่อันนั้นคือเราไม่รู้ว่าใครรุกใครกันแน่แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยพระเนี่ยรุกพื้นที่ไทยอยู่นะครับแล้วก็ เนี่ยทหารเขมรเนี่ยก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีการห้ามปรามอะไรเลยนะครับอันนี้ตามภาพดูคลิปต่อไปนะครับนี่ครับเห็นได้ชัดเลยนี่ครับเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่คือพระนะพระเขมรเนี่ยคือดูแล้วแบบไม่น่าตอนนี้คดีพระเยอะมากในประเทศไทยนะพระเขมรก็ใช่ย่อยนะครับดูนะฮะอันนี้เราไม่เคารพอยู่แล้วเราก็เห็นว่าเป็นคนคนหนึ่งนะผมเองโดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่มีการเคารพพระในลักษณะนี้แน่นอนนะครับ นี่ action action ใส่สบงและทรงพลังมากแต่พอเจอกระสุนยางนี่วิ่งป่าราบเลยนะครับทีนี้ไฮไลท์ช็อตสำคัญนั่นก็คือเขมรนะครับได้เอาเด็กมาเป็นโล่ในลักษณะของการชุมนุมเมื่อวานนี้คือจะเรียกว่าเป็นการชุมนุมแต่พอได้มีการต่อสู้ยึกยื้อกันนะครับโดยการใช้อาวุธอะไรต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นการจราจลไปนั่นเองเราก็มีมาตรการในการปราบจราจลนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็อุ้มเด็กไม่รู้อีโหนอีเหน่มานะครับแล้วก็ถ่ายรูป ไลฟ์สดลงสื่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นใดๆก็ตามแต่จะเป็นแอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับให้มันรู้กันไปนี่เด็กนี่ก็รำคาญนะจะปิดปากแม่ รำคาญนะเด็กยังรำคาญเลยนะเด็กรำคาญมากจะปิดปากแม่นะครับนี่คือถ้าเราซัดไปโดยที่ไม่ได้ดูทิศทางนะก็จะโดนเด็กนะครับหรือยิงอะไรก็ตามก็จะโดนเด็กนะไอ้พวกนี้ก็ไม่สนหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีคำว่ามนุษยธรรมในความคิดหรือในมโนคิดของมันนะครับว่าเด็กจะเป็นอันตรายไหมเด็กจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเด็กโตมาจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวเลยนะ มันไม่ยอมมันไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวไม่ สำนึกสำเนียกอะไรในหัวสมองเนี่ยมีแต่ความโง่ทั้งนั้นนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่คือภาพทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันในช่วงเวลานี้นะครับเนื่องจากว่ามันเกินไปนะครับเขมรมันทำเกินไป นะเดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับนี่เขาบอกว่าโดนสูงสุดนะสูงสุดที่มีข่าวออกมานะครับ รู้สึกว่าจะมีการโดนในส่วนของกระสุนยางกับแก๊สน้ำตาไปทั้งหมด 28 คนนะครับสำหรับชาวเขมรนะผมไปดูจากช่องข่าวของเขมรที่มันได้ออกเอาไว้นะครับก็เจ็บกันเยอะพอสมควรส่วนทหารไทยก็เจ็บกันไปหลายนายเหมือนกันนะครับ เอาละครับนี่แหละคือเรื่องราวที่ผมอยากเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันเราจะเห็นสันดานเขมรนะครับทั้งเป็นพวกขโมยเป็นพวกโจรแล้วก็เป็นพวกที่ไม่มีจิตสำนึกในเรื่องของมนุษยธรรมนะครับสิทธิมนุษยชนสิทธิเด็กมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยมันรู้แต่ว่ามันต้องการอะไรมันต้องได้สิ่งนั้นแต่มาเจอกับไทยนี่แหละซึ่งแข็งข้อ คือไม่ว่ามันจะไปเจอกับประเทศใดนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนามหรือไทยก็แล้วแต่นะครับมึงมีชายแดนอยู่ติดกับใครมึงก็อยู่ยากถ้ามึงยังเป็นคนแบบนี้ทำตัวเหมือนป้าข้างบ้านเลยนะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆที่ผมจะเอามานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ